แม่โตอีกแล้วอ่ะ
ขโมยซีน
อันนี้โอกาสโชคดีนะนาทีทอง
ด้วย
แล้วรออะไรล่ะ
ต้องเข้ากับซองมาม่า
มึงก็ด้วย
เดี๋ยวอ๋อ
โอ้
พี่กี้เข้าแล้วครับพี่เข้าแล้ว ยิงเลยยิงเลย
ระวังระวังระวังข้างหลัง ป้อม
ไปเคลียร์หน่อย
โอ้ทีม
ไปเคลียร์ป้อมเฮ้ยข้างหลังข้างหลังดีว่าข้างหลัง
มันบั๊กกับดีว่าทีเลย
ข้างหลัง
ข้างหลัง teleport ครับ
โอ้ damage 12,000นับเป็นเรื่องที่ดีนะ
เรื่องที่ดีมากๆ นี่ช็อตไหนปะ อ๋อ
ถอด ulti ใช่เปล่า
ดี
อ๋อแล้วก็ยิงตายหมดเลย
เรียบร้อยครับ
ยิงระเบิดตายหมดเลย
ต้องเอาตัวไประเบิดแยกวงก่อนพี่
พี่ ผมพร้อมเอาตีครับ
ไอ้เหี้ย
สวย
เว้อ เนี่ยต่อซีนดีมาก
ลิงว่าวะเสียงสายฟ้าสายฟ้า
อ๋อเลย
มันไม่น่าได้ผมไม่ได้ยิงตัวแท้งตายเลยผมแบบค่อยๆหลอยเนี่ยมันไปหาผมเต็มที่เลย
ช็อตนี้เลย
มันไปหาผมเต็มที่เลย
เหมือนบินโอเวอร์สโลว์ให้ยิง
แล้วก็
จบแล้ว
กิ๊กมาเอ้ยไม่เห็นวะ
อะไรวะ
ผมว่าแม่งหัวร้อน
มันเห็นแต่มือวะ ถ้าผมเห็นแต่มือลิวโอวะตะกี้